มาที่ข่าวออนไลน์เจ้านี้กันนะครับ ไปเริ่มกันแรกเลยข่าวที่เพจกรมประชาสัมพันธ์นะครับเปิ้นบอกว่านายกรัฐมนตรีนะครับจะเดินทางไป
เจ้า
ประชุมสุดยอด ASEAN-Japan นะครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ ที่กรุงโตเกียวนะครับผมโดยเชิญชวนให้นักธุรกิจญี่ปุ่นนะครับผมมาร่วมค้าแล้วก็ร่วมลงทุนในประเทศไทยของเราครับ
อืม เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญขนาดเลยเนาะ
แม่นครับซึ่ง
ท่านนายกจะได้เดินทางไปร่วมประชุมตัว
ใช่ครับซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีกำหนดเดินทางเพื่อไปร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษ
อืม
เพื่อฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นครับ โดยจะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด ธันวาคมนี้ครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นโอกาสในการฉลองวาระ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ของอาเซียนและก็ญี่ปุ่นนะครับ
โอ้
มีการเริ่มอย่างมาเป็นทางการ สองพันสิบหก นะครับผมแล้วก็ปีนี้เป็นปีแห่งการแลกเปลี่ยนระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่น
สองพันห้าร้อยสิบหก เนาะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นมาเจ้า
อ๋อ สองพันห้าร้อยสิบหกแม่นครับแล้วก็อ่านี่ก็ ห้าสิบ ปีละ
อืม
ครับผมแล้วก็มีการประกาศตราสัญลักษณ์แล้วก็คำขวัญ Golden Friendship Golden อ่า Opportunity นะครับผมซึ่งนายกของเราจะแสดงวิสัยทัศน์ที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศไทยเป็นประโยชน์ในภูมิภาคตั้งแต่ตั้งใจจะใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดเลยในการไปพบกับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น
อืม เจ้า
นายคิชิดะฟูมิโอะนะครับผมในส่วนของเศรษฐกิจนะครับเชิญชวนให้ญี่ปุ่นเนี่ยร่วมพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาคของไทยของเรานะครับโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยน ด้านพลังงานดิจิทัลแล้วก็ประชาสัมพันธ์นโยบายและก็โครงการสำคัญของไทยหลายๆอย่างโดย
อืม
นอกจากนี้จะนำเสนอศักยภาพของประเทศไทยในกรอบการค้าการลงทุนที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จะหารือกับสมาพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่น ประธานองค์การส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของญี่ปุ่นตัว แล้วก็ยัง หารือกับบริษัทเอกชนสำคัญระดับโลกของญี่ปุ่นโดยแบ่งเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์และก็เครื่องจักรกลการเกษตรธุรกิจการค้าที่น่าสนใจ
เจ้า อ่า ท่านนายกบ่ได้ไปแค่ไปประชุมอย่างเดียว อย่างตีคุณนกรบอกว่าโอ้มีหลากหลายเรื่องราว หลายประเด็นที่จะเอาไปหารือกันกับ
ครับ
อ่า ผู้นำทางด้านอาเซียนที่จะเข้าร่วมการประชุมในเตือนนี้นะเจ้า